เขาบอกว่า ว่าเนี่ยคืออาการของคนนั่งกินนอนกิน เอ้ยไม่ใช่คนเว้ย <laughs> น้องไข่ตุ๋น โอ้โห อร่อยสิเนาะ สบายจังเลยเนาะ สบายกับพ่อกับแม่อีก พ่อแม่ยังไม่สบายเท่าเราเช้าต้องลนลาน
แต่ไม่ไม่ได้ซื้อขนมปังนั่นมา
นะ ไม่มีเขาไม่ได้ทำ
อืมอืมอืม
มันหมดเวลาก็เลยเอออันอันนั้นอย่ากินนะไว้ให้ไข่ตุ๋น
อืม อุ้ย หลังแข็ง
อืม กินให้หมดลูก
ไม่มีทางอะที่ว่าเรื่องจะกินไม่หมด
<laughs> เรื่องกินเรื่องใหญ่เลยไงไข่ตุ๋น เรื่องกินเรื่องใหญ่เหรอลูกอ่า ซื้อคุกกี้มาให้พ่อน่ะ คุกกี้ไอ้อะไรคุกกี้ถั่วไงไม่รู้ ได้หมดแล้ว อืม หมดแล้ว ไปไหนไปไหนหมดแล้วก็คือหมดแล้วนะลูก <laughs> ไปกินน้ำสิลูกไปกินน้ำ กินน้ำนะเออกินน้ำ อู้เก่งจังเลยว่ะ บอกก็เชื่อก็ฟังอย่างนี้มันก็เก่งอย่างนี้แนะ อ่ากินน้ำเสร็จแล้วไปไหนต่อไปนั่งหน้าบ้านไหม ไปนั่งหน้าบ้านไป ไปนั่งหน้าบ้านเนาะ นั่งหน้าบ้านกัน